มาต่อกันเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะเริ่มทำ query แรกก่อนเลยครับ เพื่อคีย์งวดแรก โดยการไปที่ตัว Machine นะครับ Create แล้วก็ Query Wizard นะครับ โอเคไป ผมต้องการ MID ครับ เพราะตัวนี้มันเป็น drop down นะครับ drop down เก็บตัวเลขเสมอ แต่แสดงเป็น Machine Number ให้เราดูข้างหน้านะครับ แต่เรื่องจริงมันเก็บตัวเลข ผมเอา MID มาแล้วนะครับ แล้วก็ผมเอาตัว register date มาครับ แค่ สอง อันเอง เพราะเราต้องการคีย์สองช่องเองคือ p date กับ p machine นะครับ แล้วก็ next ไป ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนชื่อ query เป็น append คิว หนึ่ง นะครับ แล้วก็ finish ไป ก็จะได้ตัวนี้มาครับ คลิกขวา design view นะครับ มาที่ตัว m register เราจะเอาไปบวก mreg นะครับ ไปบวกกับตัว m pm ครับ ก้ามปู mpm เห็นไหมครับ เราก็จะได้งวดแรก อันนี้ผมลบทิ้งไปครับ เรียบร้อยเราต้องการสอง field เองนะครับ จากนั้นมาที่ Query Design ครับ เลือก Append แล้ว Append ใส่อะไรครับ Append ใส่ตัว PM Table คือเราจะไปคีย์ใส่ PM Table นะครับ เอาอะไรไปคีย์ครับ เอา MID ไปคีย์ใส่ตัว พี เอ็ม ซี ที่เป็น drop down นะครับ แล้วก็เอาตัวที่บวกมาแล้วไปคีย์ใส่ P date ก็คือวันแรกที่เราจะไปทำ maintenance กันสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ แล้วก็ไป test กันนะครับ Query Design กด Run จึงมาดูที่ PM Table ครับ เห็นไหมครับ ตัวเครื่องจักรขึ้นมาหมด สาม ตัวเลยนะครับ ผมลบทิ้งก่อน เราได้วันแรกมาหมดทั้ง สาม ตัวเห็นไหมครับ แล้วแต่ตัวไหน PM นานเท่าใดนะครับ ผมลบทิ้งไปก่อนนะครับ แล้วก็ปิดไป ถามว่าทำไมมันขึ้นหมด สาม ตัวครับ เพราะเราไม่ได้ล็อกเอาไว้นะครับ เราจะต้องกลับไปที่ PM ตรงนี้ ถ้าเราเลือกตัวสมมุติว่าผมเลือก Crusher ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับ ผมต้องการจะคีย์วันแรกให้ตัวเครื่อง Crusher ที่เรา double click นะครับ พอ double click ตรงนี้ปุ๊บ ผมต้องการให้มันมาเรียก query ตัวนี้ทำงานสำหรับ Crusher ผมก็เลยมาที่ Criteria ครับ คลิกขวาแล้วก็ Build แล้วก็เลือกตัว Database เรานะครับ แล้วก็ Form แล้วก็ Load Form คือฟอร์มที่เปิดคาอยู่ พี เอ็ม เอฟ นะครับ Machine เอส เอฟ เราเลือกตัว MID นี้ครับ ก็คือผมล็อกตัว Crusher ไว้แล้วนะครับ Criteria เอาไว้แล้ว ฉะนั้นตอนนี้ถ้าผมไปสั่ง run นะครับ ที่ Query Design สั่ง run ก็จะพบว่ามันจะมาแต่ Crusher ครับ เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ สาม เห็นไหมครับ Crusher เท่านี้นะครับ finish date ก็ปล่อยรอไว้ถึงเวลาทำ key เสร็จก็คือจบ ปิดไปนะครับ แล้วก็ปิดตัวนี้ไปเป็นอันจบ query แรกแล้วนะครับ ก็มาทำต่อครับ ตัว query ที่ สอง นะครับ เพื่อหาวันล่าสุดของ PM นะครับ มาที่ตัว PM นะครับ create Query Wizard เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นก็โอเคไป ตอนนี้ถ้าผมยังไม่ปิดฟอร์มอะไรเลยนะครับ พอ Wizard เนี่ยมันจะไม่ตามใจผมแล้วนะ ผมเลือก PM Table แท้ๆ มันออกมาเป็นอย่างนี้ ผมก็เลยต้องมาเลือกตรงนี้อีกทีครับ PM Table เราก็เลือกตัว Machine ก่อนเลยครับ แล้วก็ตัว Date สอง อันนะครับ Next ไปตัวนี้ผมจะตั้งชื่อเป็น append append คิว สอง นะครับ ให้เรียงลำดับจะได้รู้ Finish ไปครับ คลิกขวาเข้า Design View นะครับ ตัว Machine ตัวนี้ผมต้องการล็อกไว้สำหรับ Crusher นะครับ ก็เลยคลิกขวาตรง Criteria แล้วก็ Build แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับ เลือกที่ Form Load Form พี เอ็ม แล้วก็ตัว Machine นะครับ MID ก็คือล็อกเอาไว้ ตัว พี เอ็ม ซี เป็น Drop Down นะครับ ฉะนั้นถ้าเราจะล็อกค่าของ พี เอ็ม ซี จะต้องล็อกด้วย MID นะครับ เพราะ Drop Down เก็บตัวเลข ก็คือล็อก Crusher เอาไว้แล้วก็ไปหาวันที่ล่าสุดของการทำ พี เอ็ม Crusher ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ โดยการมาที่ Query Design นะครับ แล้วก็เลือกตัว Total หรือ Summation ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนจาก Group by เป็น Max ครับ ก็คือเอาวันที่ล่าสุดหรือ Max Date นั่นเอง ตรงนี้ก็จะล็อกวันที่เอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งเวลาเราคลิกขวามา Datasheet View เราจะเห็นได้ว่าชื่อมันเปลี่ยนนะครับ เป็น max of p date ต้องจำไว้นะครับ max of p date โอเคครับ กลับมาที่ตัว step งานเราก่อนนะครับ จากนี้เราก็จะไปทำ query เพื่อจะวน loop ครับ ทำงวดที่เหลือจนหมดนะครับ โดยเอาวันที่ล่าสุดหรือ max date ตรงนี้มาบวก พี เอ็ม ไปเรื่อยๆ อย่างนี้นะครับ อ่ามาดูกันเลยครับทำ query ตัวล่าสุดนะครับ ผมปิดอันนี้ไปก่อน แล้วก็มาที่ Machine เหมือนเดิมนะครับ Create Query Wizard โอเค เอา MID มาเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็จบเลยครับ เพราะวันที่เราจะไปหาเอาใน Query นะครับ next ไปตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น append คิว สาม ครับ เรียงลำดับมาเลยครับ finish แล้วก็เข้าที่ Design View นะครับ คลิกที่หัวเข้า Design View ตรงนี้ผมก็จะมาหาตัววันที่ล่าสุดด้วยคำสั่ง dlookup นะครับ วงเล็บฟันหนูก้ามปู Max of p date ก้ามปูปิดฟันหนูปิดคอมมานะครับ ฟันหนูก้ามปู append คิว สอง วงเล็บปิดแล้วก็บวกด้วย ก้ามปู โอเคครับ อธิบายตรงนี้นะครับคำสั่ง dlookup คือให้วิ่งไปดู วิ่งไปดูที่ไหนครับ วิ่งไปดูที่ append คิว สอง นะครับ ตรงนี้ตัวชื่อ query จะอยู่ข้างหลังนะครับ ดูที่ field ไหนก็คือ ดูที่ append คิว สอง field นี้ครับ max of p date max of p date เห็นไหมครับ ฉะนั้นชื่อ field ที่เราจะไปดูก็คือวันล่าสุดนะครับ ขึ้นก่อนนะครับ แล้วตัว query ที่ field นี้อยู่ ตามหลังคอมมามานะครับ นี่คือรูปแบบของ dlookup ต้องฟันหนูก้ามปู ฟันหนูก้ามปูนะครับ แล้วก็มาบวกด้วย MC พิมพ์ผิดนะครับ บวกด้วย MPM ก็คือตัวนี้ เราก็จะได้วันที่ PM ของงวดถัดไปนั่นเองครับ ก็คือเอาวันที่ครั้งสุดท้ายมาบวกด้วย PM period ก็จะได้เป็นครั้งหน้า จากนั้นก็มา query เปลี่ยนเป็น append เหมือนเดิมนะครับ ไป append ใส่ที่ PM table เหมือนกัน เพื่อจะสะสมตัว preventive maintenance เข้าไปแต่ละงวดจนจบนะครับ กดโอเคไปครับ ตัวนี้เราจะเอา MID ไป append ใส่ machine ครับ แล้วก็ เอาตัวที่คำนวณมาได้จากวันล่าสุดบวกด้วย PM นะครับ ไปใส่ pdate ก็เป็นอันจบ query นี้ไปครับ ก็ปิดครับ แล้วก็ save yes ปิดอันนี้ไปด้วยนะครับ ตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนการเขียนโค้ดแล้วครับ ผมขอลบอันเก่าไปก่อนนะครับ จะได้ไม่เกะกะ แล้วก็มาเขียนโค้ดกันครับ คลิกขวาเข้า Design View เราจะเขียนโค้ดตรงนี้ครับ ตรง Machine Number ผมใส่ดอกจันสองอันนะครับ แสดงว่าผมจะเขียนโค้ดที่ Double Click ตรงนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Property นะครับ เรียก Property ขึ้นมา จากนั้นมาที่ Event นะครับ จะเขียนโค้ดต้องเรียก Property มาก่อนแล้วมาที่ Event ครับ on double click ตรงนี้นะฮะ on double click สามจุด แล้วก็ Code Builder
ขอพักวิดีโอไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ให้ยาวเกินไป เดี๋ยวไปต่อกันบทหน้าเรื่องการเขียนโค้ดครับ